สวัสดีครับสวัสดียามเที่ยงหนึ่งวันนะครับที่อุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับ อาจารย์เอกก็กำลังเตรียมขึ้นรถครับนี่ก็กำลังขนลง ตู้ อีกหนึ่งชุดเนาะเดี๋ยวเรามารอรับนะครับ สวัสดีครับสวัสดียามเที่ยงหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวกำลังขนลงมาครับ ทีมงานกำลังทยอย ขนตู้ อุปกรณ์ลงมานะครับ ตู้ ครับลูกค้ามาสลับสับเปลี่ยนนะครับ
ว่ามันยางอยากจากเสื้อไฟทั้งหลาย
ช่วงเที่ยงนะครับอากาศร้อนช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ร้อนจริงๆครับร้อนจัดครับวันนี้ เนี่ย สวัสดียาม เที่ยงนะครับอีกหนึ่งวันนะครับ ลูกค้ามาสลับสับเปลี่ยนตู้อีกแล้วครับวันนี้ นี่เครื่องปั่นเราลูกค้ามาเช็คตัวนี้ครับ นี่เครื่องปั่นเดนโยนะครับ นั่นเป็นร้อยห้าสิบตัวนี้ ร้อยยี่สิบรับร้อยห้าสิบตัวนี้ นี่อ้าวทำไมไม่ลงรถเลย กำลังรอ เปิดลงของเครื่องปั่นนะ เปิดดูเครื่องปั่นนะ เดี๋ยวเป็นรุ่นทับรุ่นนี้ครับ รถแห่ โคราชชัดเจนดีครับโคราชชัดเจนนะครับเอาเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน เดี๋ยวหาที่เอาลงเอาเครื่องปั่นลงก่อน นี่กำลังเอาตู้ลงครับคันนี้กำลังรถแห่หนึ่งคันรถมินิ เปิดตัวไหนครับเปิดตัวไหน โอ้เป็นสูตรเป็นสูตร นี่เครื่องปั่นกี่กิโลครับเนี่ย นี่เครื่องปั่นเล็กครับรถกระบะ ตู้ลงหมดแล้วบ่ตู้ ตู้ก็ลงหมดครับตู้ อุปกรณ์ต่างๆตัวนี้ก็เครื่องปั่นใหญ่ร้อยยี่สิบห้า ทับร้อยห้าสิบตัวนี้ เดี๋ยวรอให้ทีมงานเอาลงก่อนนะครับ เอาลงไหนบ่ นี่ครับรถแห่มินิกระบะนะครับ นี่
คนหนูนกลงหรอ
รู้ยกไปเลยครับนักนัก
ครับหนักแห้ง
เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอรอเช็คกันหน่อยตัวนี้ เดี๋ยวถอยตั้งถอยเขาชี้ตั้งนี้ก่อนเลยนะ
มันพอควรจอดก็เท่
นี่ทอควัน ตู้จักใบเอาลงนะ
แปดตู้ตู้แบบเป็ด
เปลี่ยนไปเนาะไปถอดบังดอกครับดอกบังดอก เดี๋ยวจะเครื่องปั่นเอาลงกันเลย เดี๋ยวพวกรีบหน่อยเขาตักกันเลย มินิกระบะ แต่ทีมงานขันลงก่อนครับขันของลงก่อน ที่ก็รอลูกค้ามาดูครับลูกค้านัดนัดจองไว้ตัวนี้ครับ นี่เป็นเครื่องปั่นไฟ น่าจะร้อยห้าสิบเคตัวนี้เป็นเดนโย เป็นเดนโยตัวนี้ครับกำลังทำความสะอาดครับ นี่เครื่องปั่นนะตัวนี้ เราไปดูด้านในกันต่อครับเดี๋ยวไม่ได้ขันออกมา เดี๋ยวค่อยดูว่าเพราะยังไม่ได้เช็ครายการ เดี๋ยวนี้ไปข้างในก่อนก็ได้ ตัวนี้ไม่ได้ขันดอกออก ขันดอกออกก่อนไหม ตู้ได้เป็นตู้ของ พี เอ็น ของช่างพลหรือเปล่า
ครับ
อากาศน่าจะเหมือนใกล้ฝนเมื่อฝนจะตก ยังไม่ได้ขันดอกออกตัวนี้นะครับ
เก็บตู้ให้ไหม
ทยอยเตรียมอุปกรณ์
แม่นครับเก็บข้างใน เก็บไปถอดออกข้างใน
ชายชะกันเรา ฟังคุณพอได้อยู่ฟังคุณ
ได้ก่อนหนึ่งช่างสีกับช่างสี
หลายคนอยู่เนาะโอเคอ่ะ แค่ขั้นขั้นใหญ่แล้วหรอปะ
แล้วเหรอครับข้างในเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะยังบอกเลย
ร้อยเนาะ
ไอ้ไก่เราตัดแล้ว
โอ้ ทยอยเตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่มันฝนจะตกเดี๋ยวเอา พี เอส เข้าก่อน พี เอส ยก พี เอส เข้าก่อนนะ พี เอส อุปกรณ์ต่างๆครับตัวนี้พันสองร้อยบาทนะตู้ พี เอส โทรโทรหาพระอาจารย์เลยนะ โทรหาพระอาจารย์เลย เดี๋ยวเตรียมตู้เบียร์เนี่ยไอ้ก่อน เบียร์ double นะนะแล้วก็ตู้กลางเอาเตรียมไปส่ง เอาไปอันส่งก่อนนะ เดี๋ยวเขาออเดอร์ไปแล้ว ตู้ที่มาว่านทั้งหมดนั่นแหละลูกค้าจอง สวัสดีท่านนะครับ กล้องมั่วป่ะครับ ชัดอยู่ป่ะครับกล้อง โอ้เมื่อกี้มันย้อนแสงครับเนาะ พาชมมือสองหน่อยครับมือสอง อ๋อมือสองใช่ไหมครับเดี๋ยวพาชมนะครับวันนี้อาจจะไลฟ์ไม่นานครับวันนี้พาชมบรรยากาศนะวันนี้ นี่มันฝนจะตกแล้วตอนนี้ เก็บอากาศ ที่รถแห่มินิครับกำลังเอาตู้ลงครับ รถแห่มินิ มินิกระบะ สวยงามดีครับแบบนี้ มินิกระบะบัส ตัวนี้พาเลทก็สองร้อยห้าสิบบาทนะพาเลทนะครับ ส่วนรถบรรทุกหกล้อก็รอลูกค้ามารับนะครับ รถแห่นี่ก็รอลูกค้ามารับ นี่ เจ้าหนึ่งได้รถเจ้าหนึ่งเอาโครงนะครับ คนหนึ่งรับรถคนหนึ่งรับโครง ก็รอมารับกันครับวันนี้ลูกค้า ที่รถแห่มินิก็กำลังเอาตู้ลงนะครับ ท่านที่กำลังหามองหาอุปกรณ์ต่างๆนั่งร้านนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะมันเป็นนั่งร้านที่ลูกค้าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ออกงานเลยตัวนี้ใหม่ๆ สภาพยังใหม่มากตัวนี้ครับ นั่งร้าน ยังสวยทุกตัวนะครับ รอบนี้อาจจะไลฟ์ไม่นานนะรอบนี้นะครับ นี่ครับ ตู้ วี สาม อยู่ที่ราคาเดิม สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วี สาม พี เอส ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาท พี เอส สิบสอง นิ้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ พี เอส สิบสอง นิ้วแล้วเก็บเข้าก่อน กลัวฝนมาเพิ่งทำสีเสร็จ ตัวนี้ก็เป็นตู้ พี เอ็น เนาะเดี๋ยวเปิดดอกออกดูครับตัวนี้ นี่ตู้ พี เอ็น เป็นของช่างพลเนาะตัวนี้ มีอยู่แปดใบนะครับ สภาพยังที่สวยตัวนี้ครับ แล้วก็มีตู้เสียงกลางเป็นของทางร้านนะนี่ ยังสภาพที่สวยตัวนี้ แล้วคันเบสครับคันเบสครับ มือสองเรามีอะไรค้างไหมไปดูมือสองแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาดูแป๊บหนึ่งนะครับมือสอง ตัวนี้เป็นระบบสาย บีมก็ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับบีม หกพันเก้าร้อย บาทตัวนี้ครับ หกพันเก้าร้อย บาทเป็นบีมสองหกศูนย์พร้อมแหลกนะครับ หม้อดึงนี่หลุดใช่ไหมหรือว่ามีคนจองแล้วนี่ หม้อดึงไฟตัวนี้
ไม่มีคนไม่มีใครส่ง
นี่ไงชื่อ
ตัวนี้แกจะมารับ ช่วงสิ้นเดือนค่ะ
มารับสิ้นเดือนแกโอนแล้วใช่ไหมตัวนี้
ยังค่ะ
เดี๋ยวทยอยตาม ลูกค้าจองไว้แล้วไม่มาเอานะครับตัวนี้กองไฟฟ้าก็ลูกค้าซื้อแล้วตัวนี้ครับ รายการนี้ก็จองมาแล้ว มันก็เหลือดอก เอางี้เดี๋ยวช่วงดอกเรามาคัดอีกรอบครับเพราะเพราะดอกยังไม่ได้คัดตอนนี้ครับ นี่ดอกเขาเป็นช่วง บ่ายๆนะครับดอก ดอกตัวนี้ขอให้ทีมงานคัดก่อนนะตัวนี้ยังไม่ได้คัดตัวนี้
ขายอันนี้หลุดจอง
ยังไม่ได้คัดทำความสะอาดเลยเดี๋ยวเราก็บ่ายเรามาไล่ใหม่ ตัวนี้รุดป่ะเนี่ย ตัวนี้หลุดจองครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับคอมห้าศูนย์ เอาหลุดจองสองตัวสี่ร้อยห้าสิบบาทคอมห้าศูนย์นะครับ
อันนี้คือค่ะ
มีแจ้งรายการรถจอง
ตัวเดียวค่ะ
มีแค่ชุดเดียวนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทคอมห้าศูนย์ครับมีแค่สองดอกครับ เดี๋ยวไฟต้องพาชมรอบบ่ายๆเย็นๆนะครับ สวัสดีช่างสง่านะครับตัวนี้หลุดจองมาครับตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับเป็นคอมห้าศูนย์ตัวนี้ครับ เป็นคอมห้าศูนย์ดอกละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหลุดจองมาสองดอกครับ นี่นะครับ ท่านจะรับไหมครับ นั่งร้านถ้าเป็นสภาพใหม่ๆก็เก้าร้อยห้าสิบบาทครับที่ลูกค้าซื้อมายังไม่ได้ใช้งานครับนั่งร้าน ตัวนี้คอมห้าศูนย์ครับสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ อ่ะโอเคนะครับบอร์ดไฟก็รอติดต่อกับนะ บอร์ดไฟแล้วก็ยังเหลืออีกหลายรายการผมจะพาเดินชมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพาเดินชมมิกเซอร์ต่างๆนี่ครับ นี่หลากหลายรายการยัง mix ต่างๆเพราะตอนนี้ยังไม่ได้คัดออกมาแล้วนี่มิกเซอร์นี่ก็ยัง ยังเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยคัดออกมานะครับมิกเซอร์ เดี๋ยวขอเวลาให้ให้ทีมงานคัดก่อนนะครับ แล้วก็ดอกลำโพง เอาเป็นว่าช่วง สักประมาณเย็นๆนะผมพามาไลฟ์ชมอีกรอบนะครับนี่ ดอกลำโพงนี่ครับพาชมบรรยากาศก่อน รอบนี้นะฮะ เดี๋ยวถึงจะพามาชมทีละรายการครับให้ทีมงาน พาชมทีละรายการก่อนนะครับวันนี้ แต่ว่ามีทัดเหล็กอุปกรณ์ต่างๆเบตเตอร์เลตมากมายหลายรายการนะครับ นี่นะครับ รับสองตัว ห้าศูนย์สองตัวสี่ร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ก็โหลดจองไว้ตอนนี้แล้วว่ามีคนจองแล้ว ตัว เอ็น พี อี
ตัวนี้มีคนจองแล้วค่ะ
จองแล้วครับเนาะ เอาเอาป้ายมาติดตรงนี้ เดี๋ยวดอกไอ้บ้าผมมาคัดอีกรอบครับนี่ครับบีมครับตัวนี้ สองหกศูนย์ เดี๋ยวไปดูทีมงานเขา กำลังขันดอกลำโพงครับตัวนี้ ดอก พี อาร์ อ้าวตัวนี้เป็น ไว ห้านี่ พี อาร์ ไว ห้าหรือเปล่า ไอ้ให้ให้ทีมงาน คั้นออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคาอีกรอบ ดูสภาพดูอะไรก่อนนะครับ นี่ครับไปดอกมือสองนะครับ รถแห่กระบะมินิ เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงประมาณ อ่าบ่ายๆเย็นๆนะผมจะพาชมอีกหนึ่งรอบนะครับให้ ทีมงานได้ขันทำความสะอาดดอกก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกหนึ่งรอบรอบรอบบรรยากาศ ค่ำๆสักนิดนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมอีกรอบถ้าดอกลำโพง สองร้อย สามร้อย เอส พี โอ ดี โอ ดอก พี อาร์ ต่างๆนะครับเดี๋ยวพาเดินชมอีกรอบขอบคุณทุกท่านติดตามรอบบรรยากาศยามเที่ยงครับ เรียกน้ำย่อยก่อนครับเดี๋ยวให้ทีมงานขันดอกลำโพงเสร็จก่อนแล้ว ผมพาเดินชมอีกหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกการติดตามฝากด้วยก็แล้วกันนะครับรถแห่มินิด้านหน้าก็จอดรอหนึ่งคันครับที่หน้าร้านนะครับ เอาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ป๋าต๋องไปอยู่แผนกตู้ลำโพงครับแผนกทำตู้ลำโพงครับป๋าต๋อง เดี๋ยวไลฟ์สดรอบต่อไปผมจะพามาชมอีกหนึ่งรอบนะครับรอบนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานได้ทำความสะอาดลำโพงก่อนเดี๋ยวจะแจ้งอีกหนึ่งรอบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ